สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆ คนนะคะเนาะ จ้า มื้อนี้มาพ้อกับลำไยอีกเช่นเคยค่ะ ทุกคนในวันหยุดนะคะ วันหยุดบ่ได้ไปไสค่ะทุกคน มื้อนี้มากินข้าวนำกันนะคะเนาะ ค่ะ ลำไยก็จะมีคือเก่าค่ะทุกคนนะคะ ตำบักหุ่งนะคะ อันนี้ตำซั่วนะคะ แล้วก็จะมีลวกดอกกระเจียวนะคะ ทุกคน ดอกกระเจียวกับ อันนี้จะเป็นหนังไก่ทอดนะคะ หนังไก่ทอด แล้วก็ซี่โครง โครงไก่ทอดนะคะ กับปีกไก่นะคะ ทุกคน มาเด้อค่ะ มากินนำกันค่ะ นะคะ อันนี้ก็ตอนเย็นๆ นะคะ ทุกคน ตอนเย็นแล้วนะคะ <laughs> นะคะ มาเด้อค่ะ นะคะ ไอ้ตำซั่วนะคะ ทุกคนนะ เส้นขนมจีน แซ่บๆ คือเก่าค่ะทุกคน ลวกดอกกระเจียวค่ะทุกคน อันนี้ทอดหนังไก่ ข้าวเหนียว เพิ่นคือเฮ็ดดี ท้องๆ นะคะทุกคน ข้าวเหนียวติดมือตลอดเลยค่ะนี่ ข้าวเหนียวปุยเลยเนาะค่ะ จ้ำน้ำ มื้อนี้ตำเองนะคะ เส้นขนมจีนมันยาวเหนียวนุ่มมากเลย ก็มันหยุดนะคะทุกคน มีห่อดีดี ห่อข้าวเหนียว ข้าวเหนียวติดมือ ตอนบักหุ่งใหญ่ๆ คือเก่าค่ะ นัวๆ เลยค่ะทุกคน นี่ทอดโครงไก่ เบิดละ กินข้าวเหนียวฮองท้องก่อนค่ะทุกคน ถ้าลำไยกลับไปอยู่บ้านเนาะ ลำไยว่าสิทอดโครงไก่ ทอดโครงไก่ขายนะคะ ดีบ่ทุกคน กินคำใหญ่ๆ โลดเนาะค่ะเนาะ ทอดโครงไก่ นี่มันเช้า ปิ้งไก่จังซี้นะคะทุกคน ของลำไย บ้านลำไยอยู่ในหมู่บ้านเนาะค่ะเนาะ บ่ได้อยู่ในตัวอำเภอหรือจังหวัดนะคะ คนก็สิบ่ค่อยหลาย ก็เลยว่าสิขายแต่ยามมื้อเช้าเนาะค่ะเนาะ ขายแต่เช้าๆ กลุ่มเป้าหมายเฮาก็เด็กน้อยนักเรียน นะคะ แล้วก็ส่วนมากเพิ่นสิใส่บาตรเนาะค่ะเนาะ เพิ่นสิซื้อกับข้าวใส่บาตรนะคะ เฮาก็เฮ็ด เฮ็ดกับข้าวใส่บาตร ดอกกระเจียวลวกอ่อนๆ ค่ะทุกคน ลำไยซื้อมาแช่ตู้เย็นไว้ มื้อที่ลำไยไปอันนั้นนะคะ เนี่ย ดอกกระเจียว ค่ะทุกคน มื้อที่ไปอัน อิหยังก็ล่ะ ลืมชื่อ วัดเขาตะแบกค่ะทุกคน แซ่บคักทุกคน แฮงไปแต่ดอกกระเจียวนี่มา แล้วแม่หากินยอดอ่อนๆ มันกัน นี่ค่ะ เห็นบ่คะ อ่อนนะ มันสิหอมนะคะเนาะ หอม ดอกกระเจียว กินกับป่นก็แซ่บ เป็นปลาทูเนาะค่ะทุกคน คิดฮอดแม่ใหญ่กับพ่อใหญ่เนี่ย <laughs> เพิ่นมักกินดอกกระเจียวเนาะค่ะ ได้กินอิหยังแซ่บๆ ก็คิดฮอดเพิ่นเนาะค่ะ กินหยังบ่เป็น กินเป็นแต่ตำบักหุ่งเนาะค่ะเนาะ อีหลีเด้อค่ะ ลำไยกินเป็นแต่ตำบักหุ่ง อย่างอื่นก็บ่ปานใด คันตำบักหุ่งนี่สู้ตายค่ะทุกคน ของมักเพิ่นเนาะ เพิ่นถืกน้ำแล้วเพิ่นสิเริ่มหยาบ ทอดหนังไก่ กินกับผักเนาะ ดอกกระเจียว มาแซ่บๆ นำกันเด้อค่ะ มื้อนี้บักพริก 3 เม็ดพู้นเด้อค่ะเนี่ย เป็นทรงเผ็ดๆ อยู่ค่ะ เริ่มเผ็ดแล้วค่ะทุกคน อยากลองเบิ่งว่า 3 เม็ดมันสิจั่งใดอะ เผ็ด หมาคือเห่าค่ะ น้องหมาอยู่ตรงข้ามบ้านเนาะค่ะ เป็นยาให้นะคะเนาะ ดอกกระเจียว เพิ่นสิคือดอกขมิ้นเนาะค่ะเนาะ ต้นเพิ่นสิคือต้นขมิ้น เป็นตระกูลเดียวกันนะคะทุกคน แล้วก็ต้นอิหยังก็ต้นหว่านไฟจั่งซี้นะคะ เอ้ย หว่านไฟจะเป็นอีกอันนึงนะคะ แต่ว่าก็คล้ายๆ กันเนาะ มาทักทายทุกคนเนาะค่ะ ในวันหยุด มื้อนี้เป็นวันแม่เด้อค่ะ โทรไปหาแม่แล้ว โทรทุกมื้อนะคะ เกือบทุกมื้อ ว่าสิกลับไปเบิ่งผลงานเด้อเลยว่า <laughs> ผลงานหว่านข้าวนะคะ แม่ว่างามงาม หมดละ เหลือแต่หนังไก่อะ เพิ่นถืกน้ำตำบักหุ่ง ขออนุญาตนะคะ ใส่บักพริก 3 เม็ด รู้สึกว่าเผ็ด <laughs> กินถ่าอ้ายชายเนาะค่ะ ตอนนี้ก็ยามมื้อแลง จะ 6 โมงแล้ว อ้ายชายก็พุ้นละ <coughs> ประมาณ 3 ทุ่มนะคะทุกคน 3-4 ทุ่มพุ้นละ เพิ่นจั่งสิมานะคะ กินถ่าเพิ่นนะคะทุกคน ตอนแรกว่าสิไป ก็เลยว่าบ่ไป ตอนแรกว่าสิไปอยู่ ไปบริษัทนะคะ ว่าสิไปเบิ่งพลุนะคะ เพิ่นสิมีพลุทุกวันเสาร์ที่ลำไยเคยถ่ายให้เบิ่งล่ะค่ะ มื้อนี้แฮ่งสิคนหลายเด้อค่ะ เพราะว่ามันเป็นช่วงวันหยุดยาวนะคะ ลองวีคเอนด์อีกแล้วค่ะทุกคน นะคะ ลองวีคเอนด์ คนก็ไปเที่ยวหลายค่ะ โรงแรมก็เกือบเต็มพุ้นละค่ะทุกคน เพราะว่าเพิ่นเปิดห้องพักบ่เต็มที่เนาะ เพราะว่ามีบางห้องยังบ่เรียบร้อย เพิ่นก็เลยบ่ได้เปิดให้เต็มที่นะคะทุกคน สถานการณ์ทุกอย่างก็เริ่มดีขึ้นนะคะ นักท่องเที่ยวนะคะ ก็เริ่มมาหลายแล้วนะคะทุกคน เริ่มดีขึ้นนะคะ มื้อนี้ลำไยก็ดีกว่ามื้อวานอยู่ มื้อวานนี่ โอ้ย โทรมแฮงนะคะ โทรม แต่ว่าก็คืออยากกินตำบักหุ่งก็กิน กินได้ทุกมื้อเลยค่ะทุกคน ลำไยนะ ตำบักหุ่งนะคะเนาะ กินบ่เบื่อนะคะ ตำบักหุ่งกินแกล้มนั่นแกล้มนี่นะคะ แต่ก็อยากกิน อันเห็นเขาเจ้ากินอันนั้นไหมคะ พวกไอ้ปู ตำปูม้า หรือว่าไอ้ตำกุ้งสดเนาะค่ะเนาะ เอามาเฮ็ดกินเองอะไหมคะ เออ อยากเฮ็ดกินอยู่ เห็นเพิ่นเฮ็ดกินเป็นตาแซ่บตาแซ่บ แต่ลำไยก็เคยกินอยู่ แต่ว่าก็บ่ได้มากินโชว์นะคะ ที่เป็นตำปู แล้วก็ตำกุ้งสดหลายๆ นะไหมคะ หรือว่าเขาเอิ้นว่าก็กุ้งแช่น้ำปลานะคะเนาะ อยากลองกินเบิ่งอยู่ค่ะทุกคน คือสิแซ่บนะคะเนาะ แล้วก็อีกอันอย่างหนึ่ง อันอิหยังก็ล่ะเขาเอิ้น พวกซอยจุ๊ซอยหยัง แต่น้อยๆ ลำไยเคยกินอยู่เด้ค่ะทุกคน ซอยจุ๊ แต่ว่าใหญ่มาแล้วบ่กล้ากินค่ะทุกคน แต่ว่าถ้าไปกินอยู่แถวบ้านเฮาน่ะ ลำไยกล้ากินอยู่นะคะ เพราะว่าอยู่บ้านน่ะพ่อเพิ่นสิมักเฮ็ดประจำนะคะทุกคน เฮ็ดลาบดิบนะคะ เฮ็ดจุนะคะ เฮ็ดจุ ซอยจุนะคะ เพี้ยขมๆ นะคะ แต่กี้ลำไยกินดีดีตั้งแต่น้อยๆ เพราะว่าเพิ่นอยู่แถวบ้านเพิ่นสิแบบว่าฆ่าแล้วก็เพิ่นก็แบ่งพูดเห็นไหมคะทุกคน แบ่งเป็นพูด พูด พูดละ 200 300 ซุมื้อนี้ก็สิพูดละ 500 จั่งซี้นะคะทุกคน อันนั้นน่ะเป็นแบบว่าเพิ่นเอาจากชาวบ้านนะคะ แล้วก็เพิ่นเอามาฆ่า แล้วก็แบ่งนะคะ แล้วก็เฮ็ดเป็นพูดขายนั่นแหละค่ะ อันนั้นน่ะกิน เพราะว่าเหมือนอยู่แถวบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าอยู่แถวนี้เฮาบ่แน่ใจว่าเพิ่นสด สดอีหลีบ่หรือจั่งใด เฮาก็บ่ค่อยมั่นใจนะคะเนาะ แต่อยู่พู้นน่ะสดอีหลีค่ะ สดเลยค่ะ สดๆ เลยจั่งซี้นะคะทุกคน อันตอนน้อยๆ ดอกว่าทุกคนที่ลำไยกินนะ แต่ตอนใหญ่มานี่ยังบ่ทันได้กล้ากิน ยังบ่ได้เคยกินเลยเด้อค่ะ เห็นเขาเจ้ากินเป็นตาแซ่บตาแซ่บ ถ้ากลับไปบ้านเดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็สิอยากลองกินเบิ่งอยู่เด้อค่ะ เนาะ พวกซอยจุ๊ซอยหยังนะคะ แต่น้อยๆ นี่ อุ้ย เท่าที่ลำไยจำได้นะ ไปนั่งข้างพ่อใหญ่แล้วค่ะ นะคะ เขาเอิ้นมะลางพ่อใหญ่นะคะเนาะ พ่อใหญ่เพิ่นอันนี้ไปแล้ว เพิ่นขึ้นสวรรค์ไปแล้วนะคะเนาะ มะลางพ่อใหญ่เพิ่นซอยนะคะ ซอยเฮ็ดจุนะคะ ซอยนำเขียง เฮ็ดไว้ลาบนำ แล้วก็ซอยกินนำนะคะ เทิงซอยเทิงกินไหมคะ ลำไยก็ไปนั่งข้างเพิ่น กลืนน้ำลายเอือกๆ นะคะ เห็นเพิ่นกินยำพรวดๆ เป็นตาแซ่บ มื้อนี้ก็เลยขอกินนะคะ เพิ่นก็เลยว่ากินละแม่ว่าซั่น ลำไยก็ลองกินพวกไอ้เครื่องในเพิ่นน่ะแหมคะทุกคน กินเครื่องในแล้ว พวกอิหยังเขาเอิ้น 30 กีบเนาะค่ะเนาะ อันที่เป็นสีดำๆ น่ะแหมคะ กับผ้าอิหยังของเพิ่นนั่นแหละ ผ้าขี้ริ้วบ่คะ ผ้าขี้ริ้ว ลำไยก็ไปกิน กินกับแจ่วเพี้ยเพิ่นนั่นล่ะ แซ่บแซ่บค่ะทุกคน สิมีแบบว่า ลำไยจำได้เลยมันสิหอม หอมเนื้อ เขาเอิ้นว่าเนื้องัวนะคะ หอมเนื้องัวเพิ่นสิหอม แซ่บแฮงแหมค่ะ แล้วยาย เออ มันก็แซ่บ เออ มันก็แซ่บจั่งซี้ตั๊วนี่ ทำไมเพิ่นกินได้นะคะ ตอนแรกยายบ่กล้ากิน ลำไยก็ลองกินเบิ่ง ตั้งแต่น้อยๆ จำได้เลย เนื้อเพิ่นสิหอมนะคะ ไอ้เนื้อ ไอ้ตับหวานจั่งซี้นะคะทุกคน ตับหวานเพิ่นก็สิหวานๆ จักหน่อยหนึ่ง แล้วก็เฮาก็มากินกับแจ่วขมเนาะค่ะ แจ่วเพี้ยเพิ่นก็สิตัดกันนะแหมค่ะ แต่กี้เพี้ยมันก็เป็นเพี้ยของแท้แล้วนะคะ เพี้ยใส่บีใส่หยังให้มันก็มีรสชาติขมนะคะ ขมเพี้ยขมหยัง มันสิขมแซ่บๆ นะคะทุกคน ขมอำลำแซ่บๆ เนาะค่ะเนาะ เฮาก็นี่แหละค่ะ จิ้มกินคุยกินนะแหมค่ะ ยำพรวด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  แซ่บไหมคะทุกคน <laughs> ลำไยก็เลยกล้ากินตั้งแต่พุ้นมาแหละค่ะ บัดทีนี้ก็กินมาเรื่อยๆ นะคะทุกคน ตั้งแต่น้อยๆ เนาะ แต่ว่าเฮาก็บ่กินหลาย แม่บ่ให้กินหลายนะคะ แม่ว่าเดี๋ยวสิเป็นพยาธิเพิ่นว่านะคะ นั่นแหละ ก็บ่ได้กินหลายดอกค่ะ ก็กินพอหายอยากนะคะ บัดนี้พอใหญ่มา เฮามาอยู่นี่เฮาก็บ่กล้ากินเนาะค่ะทุกคน คือจั่งเนื้อจั่งซี้ แบบว่าเวลาเพิ่นลาบอยู่บ้านนะ สิมีกลิ่นหอมเด้อค่ะ เนื้อเพิ่นสิหอมเนาะ เฮ็ดใหม่ๆ นะแหมค่ะ เนื้องัวนะคะ นั่นแหละ แต่ซุมื้อนี้ก็บ่ทันได้กล้ากินเนาะ อันนี้เว้าแต่เรื่องสมัยเป็นเด็กน้อยดอกค่ะทุกคน แต่บัดนี้นี่เห็นในคลิปเนาะค่ะ เพิ่นกินแหม อู้ ก็เป็นตาแซ่บเด้อค่ะ โอ้ เห็นเพิ่นซอยกิน ซอยจุ ซอยหยังก็เป็นตาแซ่บค่ะทุกคน นั่นแหละ แต่ซุมื้อเขาเจ้าก็นิยมกินนะคะเนาะ ซอยจุนะคะ ตับหวานจั่งซี้นะคะทุกคน เอามานี่ เว้ามาแล้วก็อยากกิน ถ้ากลับไปบ้านเดี๋ยวให้พ่อเฮ็ดให้กินค่ะทุกคน <laughs> นะคะเนาะ โอเคค่ะ โอ้ คลิปนี้ยาวแล้ว โอเคเนาะค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ลำไยก็มาฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ ลำไยขอบคุณนะ ทุกคนที่เข้ามารับชมติดตามเป็นกำลังใจให้กับลำไย ขอบคุณมากๆ เลยค่ะ ลำไยฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อค่ะ กดติดตามให้แหน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ลำไยนะคะ ทำคลิปต่อๆ ไปค่ะทุกคน จ้า เดี๋ยวไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย